วิธีแก้ปัญหาเมื่อคุณติดเกมมือถือ เสร็จฉันละ นี่อดัมฉันโทรมาทำไมคุณตัดสายทิ้งอะหวัดดีที่รัก คุณเล่นเกมมือถืออยู่อย่างนั้นเหรอ ถ้าเลือกระหว่างฉันกับเกมคุณจะเลือกอะไรจะไม่ได้การละ ผมต้องเลือกคุณสิ โอ้ที่รัก แก้ปัญหาด้วยการมีสี่แขนแม่งเลย ฮึบเออ เล่นเกมไปแกว่งชิงช้าไป หรือจะปั่นจักรยานคู่แล้วเล่นเกมไปก็ยังได้ ฮึบเฮ้ยมาแล้ว ฮึบเจ้านี่แน่เยี่ยมมากที่รัก เจ๋ง เมื่อคุณเจอถังขยะที่ต้องแยกเยอะเกินไป เฮ้ยช้าก่อน ถังนี้ทิ้งได้เฉพาะกระดาษเท่านั้นน่ะ อย่างอื่นห้ามทิ้ง อ๋อได้งั้นทิ้งถังละกัน <laughs> เดี๋ยวถังนี้ก็ทิ้งได้เฉพาะแก้วเท่านั้นน่ะ ทิ้งโชว์เลย อะไรอ่ะห้ามทิ้งขวด งั้นถังข้างๆคงไม่มีปัญหานะ <laughs> ไม่ ถังนี้ทิ้งได้เฉพาะพลาสติก ก็นี่ไงพลาสติกอ่ะพลาสติกที่มีของเหลวอยู่ข้างในเท่านั้นเพียบกินไม่หมดทิ้งได้ อย่างอื่นห้ามทิ้งเฮ้ยจะบ้าตายเฮ้ยเดี๋ยวนะนาย ถังนี้เอาไว้ทิ้งยางเพราะงั้นเราเราทิ้งได้แต่มันติดแม็กมันด้วยนะก็กูจะทิ้งอะแล้วไงอ่ะมันยังเหลือถังสุดท้ายที่ทิ้งได้ทุกอย่างอยู่ดีอ่ะอาซาถังนี้ทิ้งได้เฉพาะกระป๋องเท่านั้น ห้ามทิ้งขวดน้ำ มึงรู้อะไรไหม กูจะ เอากลับไปทิ้งที่บ้านเอาจะเอากดอะไรกูวะไม่มีใครเข้าใจเราก็ต้องแยกขยะนะว้าวเดี๋ยวก่อนที่นี่ไม่มีให้ทิ้งถังขยะของนายหรอก เก็บไว้ใช้เองเถอะเมื่อ